มาแล้ว มาลุ้นนะครับ มาลุ้นมาลุ้น
ใส่สองอันลูก
เดินมาแล้วค่ะ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. แบตหมด เอาไปชาร์จ เหรอ
เค้กเป็นตาเป็นตาฮักคือลูกสาวเนาะ
ไม่ต้องวิ่งแบบ power bank ตรงนั้นต้องแบบ
เค้ก
power bank
นั่นแหละนั่งยิ้มปุ้ยปุ้ยอยู่เพื่อนล่ะทั้งหลังมันน่ะ
Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดจ้าพ่อ ขอให้พ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะจ๊ะเด้อลำลำรวยๆเด้อจ้า
เย้
พ่อต้องกินกินเบิร์ดเลย บอก เอ็นดูอ่ะ
สุดยอดมากเนาะ น่ารักมาก
สวัสดีครับมาพบกับสายล่าอีสานใต้พูดคุยข่าวหมอลำอีกเช่นเคยนะครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทั้งชาวไทยและฝั่งสปปลาวและผู้ที่อยู่ต่างประเทศทั่วโลกทุกท่านนะครับ เป็นไงครับภาพบรรยากาศเปิดหัวคลิปข่าวของสายล่าคลิปนี้สายล่าเชื่อว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของสายล่าและแฟนคลับ เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนคลับ เอฟ ซี ของสาวน้อยลำเพลินโชว์เมื่อเห็นแบบนี้ทุกคนก็มีแต่รอยยิ้มทุกคนก็มีแต่ความสุขนี่แหละครับเป็นภาพบรรยากาศเมื่อคืน สาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงอยู่ที่ บ้านขวาว ตำบลทุ่งกุลา อำเภอ สุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนี่แหละครับเป็นภาพบรรยากาศราชินีน้อยหมอลำเพลินของเราหรือธิดาลำเพลินเงินล้านโล่พระราชทานอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหมอลำหมายเลขหนึ่งเซอร์ไพรส์ วันคล้ายวันเกิดของพ่อเอกนี่แหละครับเป็นภาพบรรยากาศอะไรที่สุดยอดเราเห็นเราเห็นแล้วมันก็มีแต่รอยยิ้มมีแต่ความสุขทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่มีใครรู้ว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้ น้องก็ได้มาเซอร์ไพรส์พ่อเอกด้วยการเอาเค้กมาให้ช่วงพ่อเอกกำลังเดินมากับพ่อนนท์ ทางบอสโจก็มอบมาลัยมอบ ของขวัญเป็นมาลัยพวงใหญ่ที่พ่อเอกได้มานี่แหละครับเราเห็นแบบนี้เราก็มีแต่ความสุขเพราะเขาคือครอบครัวเดียวกันนี่แหละครับเป็นอะไรที่สุดยอดเห็นแล้วก็อดจะยิ้มอยู่ในใจไม่ได้คนเดียวแต่ล่าเลยต้องออกมาพูดคุยข่าวเกี่ยวกับภาพบรรยากาศนี้มันเป็นอะไรที่บ่งบอกว่าน้องรักพ่อเอกขนาดไหน ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็รู้อยู่แล้วว่า ตั้งแต่ตั้งแต่ต้นเริ่มแรกเดิมทีช่วงที่น้องยังไม่ได้เข้ามาอยู่ในวงการพ่อเอกก็จะเป็นผู้ติดสอยห้อยตามเป็นคนที่จะพาพาน้องไปทำงานไปร้องเพลงขึ้นนู่น วงนั้นวงนี้พ่อเอกก็จะเป็นคนที่พาน้องไปนี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่างเขาเรียกว่าความรักความรักแบบไม่มีขีดจำกัดเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่สำหรับ ครอบครัวของราชินีน้อยหมอลำเพลินของเรานี่แหละครับเป็นภาพบรรยากาศเราเห็นแล้วก็มีแต่ความสุขเขาเรียกว่าลูกค้ำ ลูกคูณไปอยู่ไหนก็มีแต่ความเจริญทุกสิ่งทุกอย่างภาพบรรยากาศเมื่อวานนี้เราเห็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเกี่ยวกับ ที่เหตุการณ์ที่มีมีให้เราเห็นอยู่เมื่อคืน หนึ่งสี่เป็นไงครับ หวยลาวออกเป็นอะไรที่ เขาเรียกว่าลูกค้ำลูกคูณของแท้พ่อนนท์ก็ได้รางวัลจาก อุ๋งอิ๋งทุกสิ่งทุกอย่างวันนั้นเอาเค้กไปให้ไปเซอร์ไพรส์พ่อพ่อนนท์ก็ปักปักเทียนสิบสี่เล่มนี่แหละครับเป็นเทียนวันเกิดปกติแล้วจะเป็นอายุของพ่อนนท์ก็สี่สิบเอ็ด แล้วก็น้องกับพี่หมอนอิงก็ได้พูดคุยกันเกี่ยวกับการปักเทียนน้องบอกว่าให้ปักเลขสิบสี่ให้พ่อนนท์อายุสิบสี่นี่แหละครับเป็นอะไรที่ตรงเป๊ะ ออกมาแบบจังเบอร์เลยนี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอะไรที่เขาเรียกว่า ธิดาธิดามหาโชคลาภ ลูกคำลูกคูณไปอยู่ที่ไหนก็มีแต่ความเจริญทั้งนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเราเห็นแล้วก็มีแต่ความสุขมีแต่รอยยิ้ม เป็นอะไรที่ฮือฮามา วันสองวันแล้วเกี่ยวกับทุกสิ่งทุกอย่างคายอ้อนี่แหละครับ ผู้ร่วม ผู้ร่วมลงทุน กับภาพยนตร์เรื่องนี้ เป็นอะไรที่สุดยอดที่สุดเห็นแล้วก็มีแต่รอยยิ้มเห็นแล้วก็มีแต่ความสุขเพราะว่าสองครอบครัวก็รวมกันเป็นเขาเรียกว่าน้ำหนึ่งใจเดียวกันเป็นผู้ร่วมเป็นหุ้นส่วนในการสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้แต่ล่าเชื่อว่าพันล้านอยู่ไม่ไกลแต่แป๊บเดียวถึงแน่นอนทุกสิ่งทุกอย่างก็ เกิดจาก เขาเรียกว่า สร้างเขาจะสร้างเขาจะรวยเขาจะปังไปไปด้วยกันทั้งสองครอบครัวเขารวมผนึกเป็นครอบครัวเดียวกันระหว่างครอบครัวของบอสกับครอบครัวของพ่อเอกทุกสิ่งทุกอย่างเราเห็นแล้วมันก็เป็นอะไรที่สุดยอดที่สุดช่วงนี้มีแต่สิ่งดีๆช่วงนี้มีแต่รอยยิ้มเพราะทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งดีๆกำลังจะกลับมาทุกสิ่งทุกอย่างเขาเรียกว่าบรรยากาศแบบเดิมๆทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอะไรที่เห็นแล้วก็มีแต่ความสุขเมื่อคืนทำการแสดงอยู่ที่สุวรรณภูมิร้อยเอ็ดวันนี้ก็ขยับมาอยู่ที่ทางโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษเป็นงานแข่งเรือยาวเป็นอะไรที่สุดยอดงานนี้ ถือว่าเป็น เป็นมิติใหม่ ทาง ทีมงานของ ศิลปินในองค์กรที่เขาเดินทางมาถึงพากันหลงนึกว่าไม่ใช่งานเขามันเป็นอะไรที่ที่แปลกเป็นงานแข่งเรือยาวธรรมดาจะเป็นงานเจ้าภาพเจ้างานเจ้าการจะอยู่ทางทางวัดทางโรงเรียนทางบ้านเจ้าภาพอะไรประมาณนี้แต่นี้อยู่ที่ข้างแม่น้ำเพราะว่าเป็นงานแข่งเรือยาวนี่แหละครับทุกสิ่งทุกอย่างก็มีแต่ความสุขจะอยู่ที่ศรีสะเกษอีกสองวันพรุ่งนี้ก็จะอยู่ที่อำเภอเบญจรักษ์ เบญจลักษ์ วันนี้อยู่ที่ทางโพธิ์ศรีสุวรรณ แล้วอีกไม่กี่วัน ก็จะเดินทาง on tour เข้ากรุงเทพ ปริมณฑลภาคตะวันออกอีกรอบ รอบนี้ถือว่าไปหลายวันทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นอะไรที่เห็นแล้วมีแต่ความสุขทุกสิ่งทุกอย่างเห็นแล้วก็มีแต่รอยยิ้มงานนี้ถือว่า on tour ใช้เวลาอีกประมาณสิบกว่าวันรอบนี้ก็ถือว่า เอ่อเขาเรียกว่าทิ้ง ทิ้งทิ้งช่วงโค้งสุดท้ายก่อนปีใหม่พอเสร็จจาก on tour คราวนี้ก็จะอยู่ทางเขตภาคอีสานบ้านเรา คราวนี้เขาเรียกว่าการชมหมอลำแบบครบมิติเพราะว่ากระทบกับหน้าหนาวพอดีตอนช่วงนี้วันนี้เมื่อคืนที่แล้วก็อากาศเย็นลมแรงอยู่บ้านสายล่าก็ลมแรงนะครับลมแรงตั้งแต่เช้า การแสดงของหมอลำมันก็ต้องมีอุปสรรคเกี่ยวกับเพราะศิลปินทุกคนเวลาใส่ชุดเพชรเขาจะจะโชว์แถวหัวไหล่อากาศเย็นๆอย่างนี้ก็เป็นห่วงศิลปินทุกคนโดยเฉพาะศิลปิน นางเอกเพราะทุกคนจะใส่ชุดเพชร ช่วงเต้ยลานี่จะเป็นช่วงที่ทรมานมากที่สุดเพราะว่าช่วงใกล้แจ้งใกล้สว่างอากาศจะเย็นลมจะแรงทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นห่วงขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะครับเพราะว่าหน้าหนาวมันมันมีโรคหลายๆโรคที่ตามเรามาก็ไข้หวัดแล้วก็อีกหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเพราะอากาศมันเย็นอากาศเปลี่ยนแปลงก็ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจากสายล่าอีสานใต้ก็ให้ทางศิลปินของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทั้งหนึ่งทั้งสองก็ ดูแลสุขภาพด้วยเพราะว่าอากาศมันเย็นอากาศเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนก็ปนกันไปอยู่ในหน้าหนาวเพราะทุกสิ่งทุกอย่างความบันเทิงก็ ใกล้ปีใหม่แล้วใคร บ้านไหนเรือนเมืองไหนที่ มีคิวของสาวน้อยก็อด อดตารอทนเพราะอีก อีกไม่ช้านานความสุขความสนุกก็จะไปบังเกิดอยู่ที่บ้านท่านเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมีแต่ความสวยงามเป็นความอลังการในปีนี้ของบอสโจยมนินทร์ที่เขาจัดความอลังการให้กับเจ้าภาพเจ้างานเจ้าการทุกสิ่งทุกอย่างใครไปชมแล้วคนนั้นจะรู้เองว่าความอลังการของสาวน้อยปีนี้ หกเจ็ดทับหกแปด อลังการขนาดไหนระบบแสงสีเสียงเต็มเขาเรียกว่าระบบ ระบบเสียงขยี้ตับใครเข้าไปอยู่ในนั้นก็เหมือนอยู่ในโลกสามมิติทุกสิ่งทุกอย่างต้องไปดูต้องไปชมด้วยตนเองถึงจะรู้แล้วก็จะมาพูดกับคนอื่นเขารู้เรื่องเพราะทุกสิ่งทุกอย่างสายล่าไปสัมผัสมาแล้วฤดูกาลนี้สองรอบเป็นอะไรที่สุดยอดยิ่งดูยิ่งมันยิ่งดูยิ่งชอบเพราะทุกสิ่งทุกอย่างโชว์อลังการของราชินีน้อยหมอลำเพลินของเรา หรือธิดาลำเพลินเงินล้าน โล่พระราชทานอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง หมอลำหมายเลขหนึ่งเป็นอะไรที่สุดยอดอลังการที่สุดครับ ฟังแล้วชมแล้วก็เช่นเคย ขอคนละหนึ่งกำลังแรงใจ กด subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการพูดคุยข่าวในครั้งต่อไปของสายล่าด้วยนะครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ